ก็ครั้งที่แล้วลูกชายหนูเป็นโดนติดคุกอะแล้วหนูมาปฏิบัติที่หลวงพ่อเนี่ย
แล้วเป็นไง
ลูกหนูจะได้ออกแล้ว
เหรอ
ออกแล้วค่ะ
เออดีแล้วเขามีกำหนดการยัง
ตอนนั้นตอนนั้นที่เจ็ดถึงสิบห้าปีนะแต่หลังจากนั้นหนูก็พอดีหนูก็มีเงินหน่อยหนูว่าจะวิ่ง
ไปเจรจา
จากเจรจาได้สิบห้าเดือนออก
เออ นี่นี่ครบยัง
ออกแล้วออกแล้ว
เนี่ยตอนตอนนี้มาอยู่บ้านแล้วเหรอ
ค่ะ ออก
เออโชคดีด้วย สาธุถ้ามาบวชกี่วันวะ
โอ้หลวงพ่อไม่มีคำพูดเลย
ตอนนั้นตอนนั้นมาบวชกี่วัน
ตอนนั้น อะไรคะตอนนั้นหนูมาบวชสี่สิบห้าวัน
มาบวช สี่สิบห้าวันเหรอโอ้ดีกว่ามันไปอยู่ตั้งสิบห้ากี่ปีนะสิบห้าปีเหรอ
สิบห้าปี
เออเออเออ
แต่ตอนนั้นหนูก็ยังจะรบกวนหลวงพ่อจ้าเจรจาให้คนที่แบบรับเงินให้หนูหน่อยคือหลังจากนั้นเขารับเขาช่วยจริงๆเขาช่วย
ช่วยจริง
ขึ้นศาล
ตอนแรกรับแล้วก็เงียบรับแล้วก็เบี้ยวรับแล้วก็แบบไม่สนใจ
ใช่ รับเงียบ ใช่ค่ะโทรหาเขายังแบบเสียงดังใส่หนูเลย
แบบตะคอกใส่ใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นหนูก็จะขอขอหลวงพ่อช่วยหนูหน่อยหลวงพ่อช่วยหลังจากนั้นขึ้นศาลเขาจะช่วยจริงเขาบอกว่าถ้าถ้าช่วยไม่ได้นะทุกบาททุกสตางค์หนูจะคืนให้พี่เลยเขาพูดอย่างนี้ค่ะ
เหรอ
แต่ว่าหลังจากนั้นเขาช่วย
เขาช่วยเต็มที่เลยใช่ป่ะ
ด้วยเต็มที่ค่ะลูกหนูจะได้ ออกแล้วตอนนั้นหนูทำวิ่งให้หนูเป็นแบบว่าให้ให้ให้ลูกชายเนี่ย เขาจะตัดผมข้างใน
เหรอ
ตัดผมให้ตำรวจค่ะคืองานเบาๆอ่ะหลวง
เหรอเหรอ ให้เป็นได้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 อยู่ในฐานะดีหน่อยใช่ไหมไม่ต้องยากลำบากใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่เขาออกมาอ้วนเลย
เหรอ ลูกเธอมันไม่ได้ไม่ได้ทำความผิดใช่ไหมหรือถูกกลั่นแกล้ง
ไม่กลั่นแกล้งค่ะเขาซื้อขายบุหรี่ผิดกฎหมายอ่ะ
แล้วมันเข็ดได้ยัง
เห็นแล้วตอนนี้เปิดร้านทำผมตัดผมแล้ว
ดีแล้วบอกห้ามไปยุ่งกับ ไออาชีพที่มันหนีภาษีไม่ได้นะ
ค่ะหนูก็บอกว่าถ้ามีโอกาสมาเนี่ยมาจะกลับ
แล้วเขารู้ป่ะเขารู้ป่ะ
รู้ค่ะหนูเล่าให้ทุกอย่าง
เหรอ
ค่ะ เขาหนูหนูเล่าเล่าให้ทุกอย่างหนูบอกว่าโหเรื่องที่มันแบบเป็นไปไม่ได้หนูบอกว่าเป็นไปไม่ได้แล้วว่าทั้งทั้งฝั่งโน้นหนูไม่รู้จักใครเลย
เหรอ
เพราะว่าเขาอยู่ฝั่งโฮจิมินห์แต่ว่าหนูอยู่โฮฮานอยอ่ะ
อืม
แล้วไม่รู้จักกันเลยแต่ว่า
คนละฝั่งกันเลยเหรอ
ใช่ค่ะแต่สามารถเจรจาได้หลวงพ่อนี่แหละมาจากบุญบารมีของหลวงพ่อนี่แหละ
เหรอเหรอ
หนูจะลูกหนูแบบโห บุญมหาศาลนะหลวงพ่อหนูเข้าถึงนี้ทุกครั้งอ่ะ ขนลุกสู้จริงๆเลย
เข้ามาที่ไหน
เข้ามาที่หลวงพ่อนี่แหละ
เธอเข้ามาไอ้ที่เนี่ย
ค่ะ
แสดงว่าเธอก็มี มีเทวดามีบุญของเธอนี่แหละ
โอ้สาธุ
แล้วเธอรู้จักเราได้ไงวะ
นี่แหละหนูบอกว่าถ้าบุญหนูไม่ถึงอ่ะหนูไม่ไม่มีวันที่เจอหลวงพ่อ
ไม่แล้วเธอรู้จักหลวงพ่อได้ไง
อ่ามีป้าคนหนึ่งอ่ะเขาเย็บผ้า
ป้ายี่ห้า
จ้าแล้วก็หนูตอนนั้นน่ะหนูจะไปตัดชุดหนูก็จะไปปฏิบัติอยู่แถวนั้นแล้วเขาบอกว่าเรื่องอะไรเรื่องอะไรเธอไปปฏิบัติแล้วหนูเล่าให้เขาฟังจู่ๆหนูเล่าให้เขาฟังนะที่ผ่านมาหนูแบบทรมานหนูไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเลย
เออเออ
ตอนนั้นหนูเล่าให้เขาฟังเขาบอกว่าเดี๋ยวแนะนำที่ตรงนี้ แบบ
ไอ้คุณป้าไม่เป็นใครว่ามันรู้จักหลวงพ่อได้ไงคุณป้านี่
ช่วยเธอได้ ไม่เขาก็จะดูเฟซอะหลวงพ่อ
อ๋อเขาก็ดูไอ้ยูทูบเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ เขาก็แนะนำหลายคนมา
แล้วเขาไม่เคยรู้จักหลวงพ่อใช่ไหมเขาไม่เคยมา
ครั้งที่แล้วเขากับหลานเขาก็มา
เขามาแล้วเหรอ
ค่ะ เขาก็มาแต่ว่าหลานเขาเป็นแบบว่า มันปฏิบัติไม่ได้เขาเหมือนแบบเขาอดทนไม่ได้ประมาณนี้แต่เขาก็ทุกข์ทรมานนะหลานเขาอะ
เออ เหรอ
เขาก็มาสองครั้งแล้ว มาหาหลวงพ่อ
เหรอ
ค่ะ
ไม่มีบุญนี่เนี่ย
ไม่มีบุญจริงค่ะ ไม่มีบุญแต่หนูก็เป็นแบบว่าหนูไม่เคยปฏิบัติอะหลวงพ่อหนูก็ทำไม่ได้
อืม ไม่ได้ยากไม่ได้ตาย
แต่หนูเข้ามาตรงนี้หนูได้อะหลวงพ่อ หนูอยู่ได้
มันสบายสบายอยู่เลยไม่มี
ค่ะใช่ หนูอยู่แบบสบาย
อ๋อแล้วเธอไปเล่าให้ลูกเธอฟังลูกเธอมันก็เชื่อเปล่า
โอ้โหหลวงพ่อไม่เชื่อได้ยังไงหลวงพ่อเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ที่ผ่านมาลูกหนูเนี่ยโดนแบบว่า อยู่ในคุกเป็นแบบขังคนเดียวอ่ะ
ครั้งเดียวเลยเหรอ
ขังเดียวเลย แต่ว่าตอนที่หนูอยู่ที่นี่ครบสี่สิบห้าวันอ่ะ วันนั้นลูกหนูได้ขึ้นศาลอ่ะ
เหรอได้ไปไปพิจารณาใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าตอนไหนลูกผมจะขึ้นศาล
ไม่มีแววเลยเหรอ
ไม่มีแววเลย แต่ตอนที่แบบอยู่ที่นี่ครบสี่สิบห้าวัน คนนั้นเขาโทรหาก็บอกว่าพี่ลูกชายพี่ตอนนี้ขึ้นศาลนะขึ้นศาลวันนี้นะ
เหรอ แล้วเธอไปทันหรือเปล่า
ก็หนูก็ยังบวชที่เนี่ยหลวงพ่อตอนนั้นงานอยู่ในอ่า
อ๋อ
อะไรนะงานอยู่ในอะไรน้องนะ วัด อยู่ในวัดอะไรนะวัดวัดอะไรลืมไปนะ
ร้อยแปด
ไม่ใช่ แตงเหนือ แดงเหนือเออใช่
อ๋อโพแตงเหนือ
วัดแดงเหนือใช่ วันนั้นน่ะหลวงพ่อ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
วันนั้นที่ลูกหนูเนี่ย ขึ้นศาล
อ๋อเหรอเหรอ
หนูก็ยังไม่ครบที่นี่ไงหนูไม่กล้าไป
อ๋อเหรอ
หนูบอกว่าหนูทำจนครบอ่ะ
เออดีแล้วดีแล้ว
หนูก็อดทนให้ลูกลูกหนูขึ้นศาลไม่มีใครเลย
เหรอ
ค่ะ เดี่ยวๆเลย
แล้วเขาก็ช่วยเต็มที่
ค่ะ แต่ว่าศาลอ่ะ เห็นแบบสงสารบอกว่า
เมตตาสงสารเลย
ใช่ค่ะ นี่แหละ บุญบารมีของหลวงพ่อนี่แหละจู่ๆแล้วสงสารเป็นไปไม่ได้เขาบอกว่าเออดูแบบสงสารจริง ๆ
เหรอ
แล้วก็เขายอมเอาเงินนะหลวงพ่อ วินาทีสุดท้าย ถึงเขายอมรับเงิน
เหรอ
ที่แต่แรกเขาไม่รับ เพราะว่า เพราะว่าเขาบอกคดีใหญ่
มันใหญ่เกินไป
ใช่ค่ะ เป็นแบบรถคันบรรทุกใหญ่ๆอ่ะหลวงพ่อ
โอ้โหลูกเธอใจใหญ่เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่แหละ
โอ้
มันมันไปรอบนึงก็ได้ได้หลายบาทอ่ะ
โอ้ เหรอ
ค่ะนี่
โอ้มันเป็นแบบพวกประเภท
ใช่
เล็กๆไม่ทำ
เล็กๆไม่ทำถูกต้องค่ะ วันนั้นน่ะหมดตัวเลย
เหรอ
แล้วทำให้หนูหมดตัวด้วยหลวงพ่อ
เหรอ
แต่ว่าเพราะบุญบารมีของหลวงพ่อหนูจะฟื้นตัวไวมาก
เออดีละดีละบอกปัญญาทำอีกนะ
เพราะเอกสารก็ต้องมีทุกอย่าง ค่ะ เขาไม่ เขาไม่กล้าแล้วหลวงพ่อ
ไหว้พระสวดมนต์บ้างมันไหว้พระบ้างเขาบอกว่า
ว่านะ เขา
ไม่เอา
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้ามีโอกาสมาเนี่ย ขอกราบหลวงพ่อ
เออเออดีแล้วดีแล้วเออดีแล้วบุญของเธอที่ไปบวชให้มัน
ค่ะ
อ่ะ เรียกคุณแม่มาด้วยอ่า ให้แม่เธอหมดเวรหมดกรรมไอ้นี่อ่านดังๆ